สวัสดีครับเพื่อนๆช่องอากูอยู่ไม่สุขนะครับ อี พี นี้จะชวนมาทำอะไรกรีนกรีนกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้นะครับใครสั่งอาหารมาทานที่บ้านโดยเฉพาะส้มตำนะครับก็จะมีผักแถมมาเราเอาผักแถมจากจานส้มตำที่เหลือเอาไปปักชำเป็นผักสวนครัวไว้ทานในครั้งต่อๆไปดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับผักที่ได้มาอาจจะสลดก็ให้เอาไปแช่น้ำให้ผักฟื้นตัวก่อนนะครับ มาถึงวัสดุปักชำนะครับที่ผมใช้ประจำก็คือมูลไส้เดือนนะครับและก็ขุยมะพร้าวแช่น้ำครับ คุณสมบัติของวัสดุทั้งสองอย่างนะครับก็โปร่งซุยและก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับเหมาะกับกิ่งที่เราปักชำครับ อุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ได้แก่กระถางไซส์เล็กหนึ่งใบนะครับ ถุงพลาสติกและหนังยางครับ ผักที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือโหระพากับสะระเหน่ครับ ก็ให้เลือกกิ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีข้อที่มีใบแตกนะครับอันนี้เราก็จะตัดเป็นปากฉลามต่ำกว่าข้อนั้นประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนครับ ทีนี้นะครับกิ่งไหนที่รู้สึกว่ามีใบค่อนข้างเยอะนะครับให้ริดใบออกบ้างนะครับเพื่อลดการคลายน้ำของ กิ่งปักชำของเรานะครับ จากนั้นนะครับมาเตรียมกระถางนะครับ ก็ให้ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำเนี่ยนะครับรองไว้ที่ก้นกระถางนะครับ จากนั้นก็ใส่มูลไส้เดือนลงไปเลยครับ ขั้นตอนการปักชำนะครับ ก็ให้เอากิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ ปักลงไปในกระถางประมาณ สอง นิ้วนะครับ จากนั้นนะครับนำมารดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ห่อไว้ในถุงพลาสติกรัดยางนะครับ เทคนิคนี้เรียกว่าการอบนะครับ จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นให้กับกิ่งปักชำใหม่ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เอาไปวางในที่โล่งที่แสงส่องถึงนะครับ หรือว่าได้แดดยามเช้านะครับ ส่วนของผมนะครับจะมีตัวเรือนเพาะชำนะครับ หลังเล็กๆนะครับ ซื้อมาจากดูโฮมนะครับ หรือว่าใครจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ราคา หกเจ็ดร้อย บาทครับ เอาไว้สำหรับอนุบาลหรือว่า ดูแลต้นไม้ที่ยังไม่แข็งแรงนะครับ หรือต้นไม้ที่เราต้องการที่จะอบและควบคุมอุณหภูมิความชื้นครับ หลังจากผ่านไป สี่ถึงห้า วันนะครับ ก็เอา ออกมาเช็คซะหน่อยนะครับ ว่าสภาพเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าต้นไม้ของเรานะครับ ใบยังไม่สลดและแข็งแรงดีนะครับ แสดงว่า เริ่มได้ผลนะครับ ผ่านไปสองสัปดาห์นะครับ รากงอกนะครับ ผมก็จะย้ายไปยังกระถางใครกระถางมันนะครับ หลังจากที่เราปลูกรวมไว้ตอนแรกนะครับ จากนั้นนะครับก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เราสร้างด้วยมือของเราเองนะครับ ก็จะเอาโหระพานี้ไปทำเมนูไข่เจียวโหระพากันครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ From table return to table นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องอากูอยู่ไม่สุขด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคนรักต้นไม้ครับ สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหมูด้วยนะครับกดไลค์กดไลค์